สวัสดีครับสวัสดีแมวบองโบน ชาว YouTube ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามอดำซิ่งครับผม คลิปนี้ก็เราเดินทางมา บ้านเตี๋ยเล็กสายมันครับ กับ วุ้นเส้นนะครับ พอดีให้มา แก้ระบบไฟใหม่นะครับ เดินทางมา ร้อยกว่าโลครับผม ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบ ยี่สิบโลครับถึงจุดหมายปลายทางครับ เราไปดูครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ ได้มานะครับ แต่ร้อนเปรี้ยงเออร้อนมากเลยครับเนี่ย โอ้เหม็นน้ำหมักอะไรครับเนี่ยเหม็นมากเลยครับเนี่ย มาแก้ระบบไฟพอดีช่าง ช่างต่อแล้วใช้งานไม่ได้ครับ ไปไม่เป็นครับ อะไรมาแก้ให้ บ้าน ตีเล็ก ตีเล็กครับ ตีเล็กน่าจะไม่อยู่ครับ อยู่แต่เจวุ้น ตีเล็กไปงานโคราช เดินสายอย่างเดียวครับ ออกมาตั้งแต่เก้าโมง เก้าโมงกว่าครับ เราไปดูระบบไฟนะครับเป็นยังไงครับผม ต่อไปที่โรงรถ แล้วก็ห้อง ห้องนอน สวิตช์โรงรถ ประมาณสาม สามหลอด แล้วก็โรงนอน ห้องน้ำเป็นทั้งหมดประมาณห้าหลอด เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นยังไงครับ ทำไมถึงเดินไม่ได้ครับ เราก็ไม่ได้ว่าช่างนะครับผม ช่างบ้านๆนะครับพอเป็นงานได้ก็ ถือว่าโอเคครับผม อีกสิบแปดโลครับ มีแต่ป่าเลยครับเนี่ย ไม่เจอ ยังไม่เจอปั๊มน้ำมันเลยครับเนี่ย ชีวิตคือการเดินทางครับเมื่อวานก็ไปสายบุญด้วยกันครับ ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เจบุญบอกว่าด่วน ไม่ใช่ไฟกลัวอันตราย นอนไม่หลับคิดหลาย ถ้าวันนี้ต่อไม่เสร็จก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้ครับ เพราะว่ามีธุระต่อครับผม เราติดตามชมนะครับ ก็ไกลเหมือนกันครับผม วิ่งชั่วโมงกว่า ไปเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบครับผม เราเส้นทางยังไม่ชินทางครับ เดี๋ยวพักไว้แค่นี้ก่อนครับ นี่ใกล้ถึงแล้วเนี่ยสองกิโลเนี่ย ใช่ไหมบ้านบ้านหนองกระทุ่มเหรอ
ตรงมาจากไหนนี่มันมีป่ายางหลายป่านะ ผ่านได้ผ่านอำเภอไหม
ผ่านแล้ว ผ่าน
ผ่านอำเภอแล้วมันจะเป็นสระใหญ่ไหมสี่แยกเลี้ยวขวาไหม
ผ่าน ผ่านอำเภอแคนดง
เออแล้วก็ตรงมาแล้วมันจะเลยโค้งมามันจะเป็นสี่แยก
ตอนนี้เข้า ว่าถึงสองกิโลอ่ะ
แสดงว่ามาผิดซอยแน่ๆเพราะว่ามันเข้าได้หลายทางถ้า ถ้าจับ จี พี เอส บอกว่าวัดเลิกยินดีน่ะมันจะมาถูกทางที่แบบว่าใกล้ๆอ่ะ แต่ถ้าจับมาบ้านน้องบ้านน้องกระทุ่มมันจะลัดป่ายางมาหลายซอยอ่ะ
แสดงว่าไปผิดแล้วเนี่ย
ก็ไม่ยอมถามวุ้นตั้งแต่ตอนแคนดงเนาะวุ้นก็นึกว่ายังไม่ถึงวุ้นก็เลยไม่ถาม มันเลี้ยวสี่แยกไหนสี่แยกแรกหรือสี่แยกสองผ่านอำเภอมามันจะมีสี่แยกแรกที่มีเขาขายขี้ยางอ่ะ
อ่าเออสระใหญ่
เลี้ยวซอยนั้นเหรอ
ข้างหน้ามีสระใหญ่เหรอ
ถ้าถ้าเป็นสี่แยกแล้วเลี้ยวขวามามันจะเป็นหนองน้ำใหญ่อ่ะ
ใช่ใช่ เหลืออีกสอง
เห็นอยู่ใช่ไหม
เหลือเหลืออีกสองกิโล
ถ้าถ้าสมมุติว่ามาถ้ามาเส้นนี้มันจะเป็นหนองน้ำใหญ่ แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆแล้วซ้ายมือมันจะมีป้ายบอกว่าเป็นป้ายหมู่บ้านกุดอยู่ ถ้ามาถูกทางนะถ้าเป็นทางนี้นะ
อ่า
แล้วตอนสี่แยกเลี้ยวมามันจะเป็นหลุมเยอะๆใช่ไหม
ใช่ใช่
เออมาถูกทางอยู่งั้น
ใช่อ่า
มันมาได้สองสามทางอ่ะ
นี่สระใหญ่เห็นสระใหญ่แล้ว
หนองน้ำใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ใช่นี่อยู่ ซ้ายมือ
จ้านั่นแหละตรงมาเลยตรงมาเรื่อยๆแล้วมองแล้วเห็นสี่แยกข้างหน้าก็เลี้ยวซ้ายมาก็จะเป็นหมู่บ้าน
อืม เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ใช่มัน ขับผ่านหนองมาแล้วก็ขับผ่านสวนยางมาสักพักหนึ่งมันจะเป็นสี่แยก
อืม
แล้วซ้ายมือจะเขียนป้ายหมู่บ้านก็เข้ามาเลย
ฮอนคักหลาย
<laughs> เป็นอย่าง
รถมันวิ่ง มันต้องเปิดมันต้องปิดแอร์
เหรอ
ความร้อนมันขึ้นเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหยุดรถให้มัน
ใช้น้ำมันอะไร
เก้าหนึ่ง
โอ้เก้าหนึ่งเปลืองเนาะแพงด้วย
เมื่อกี้เติม
คิดดูเมื่อก่อนตอนที่วุ้นขับรถเก๋งคันดำมันน่าสงสารมากเลยต้องจอดข้างทางอ่ะ ดับเครื่องให้เครื่องมันเย็นแล้วก็ไปต่ออ่ะ
ใช่เพราะว่าเครื่องเมื่อกี้มันร้อนจัด
จริง มันร้อนชนิดแบบว่าขับไปแล้วมันดับกลางสี่แยกอ่ะ
อืม
พอดับแล้วก็จอดข้างนึงก็สตาร์ทติดเลย
มันร้อนจัด ความร้อน
จริง
ถ้าถ้าเข็มเข็มเข็มอืม
มันต้องวุ้นต้องได้ออกรถใหม่อ่ะ
เข็มน้ำมันขึ้นมันจะขึ้นความร้อน
อ๋อของวุ้นไม่มีบอกแต่ว่าอยู่ดีๆก็ดับไปเลยถึงวุ้นถึงได้ออกสี่ประตูคันใหม่เพราะแบบนี้แหละไปถ่ายไกลๆแบบโคตรเหนื่อยอ่ะแบบท้อที่ว่ารถมันเสียบ่อยอ่ะ
อืม
แต่ว่าตอนนั้นเราไม่มีตังค์เนาะเราไม่มีตังค์ไปออกรถเราก็เลยเอารถต่อเขาอย่างนี้นะ
จ้ะ ใช่
พอเรา พอเรามีหน่อยเราก็เออไปดาวกันใหม่แล้วก็ขายกันใหม่
ไม่มี อ่าทางนี้น่าจะมืด ตอนกลางคืนโอ้ไม่มีไฟเลยเนาะ
นะ
ใช่น่าจะว่าใครอยากกล้าขี่เนาะอันตราย เบิ้งพาบุกสวนยางเบิ้งน่ะ
แมน
โอ้ เบิ้งทางมีแต่หลุม
ก็มีแต่หลุมแต่ถ้ามาอีกอีกทางหนึ่งถ้าบอกวุ้นวุ้นจะให้มาอีกทางหนึ่งมันไม่มีหลุม
อืม เราจะไปบุกบ้าน เศรษฐี
<laughs>
เบิ้งหลุมหลายอีหลี
หลายแห้งเอาหลายวัตถุกล้วย
ใช้ร้านขายของไกลบ่
อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละเจ้าเสียเอาอย่าง
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
เอาก็บอกมาเดี๋ยววุ้นจะไปซื้อรออยากกินอะไรสั่งวุ้นได้
น้ำปั่นยังไม่กินข้าวมาเลยกินกินแต่ขนมปัง
เอาเดี๋ยวมันไม่เดี๋ยววุ้นงั้นวุ้นจะสั่งก๋วยเตี๋ยวรอมันมีก๋วยเตี๋ยวข้างข้างบ้านวุ้นอยู่น้ำปั่นก็มี
จ้าน้ำปั่นก็ได้
ไม่เอากินก๋วยเตี๋ยวเหรอกินไหมวุ้นจะสั่งรอ
เอา เอามีไหมเส้นหมี่อ่ะ
มี มีเหลืองหรือมีขาว
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บจนในเรียกถวย
เออ เลียถ้วย แซ่บหลายครับ
เอาเส้นอะไรวุ้นจะได้สั่งรอมาถึงจะได้กินเลย
มีขาว
เอาหมี่ขาวเนาะ
จ้า
เดี๋ยวจ้าขี่มา เดี๋ยวก็เห็นเองเลยเห็นรถคันที่จอดอยู่ในบ้าน
มันจะมี ประปา มีถังประปาสีเหลืองใช่ไหม
อะไรนะ ทั้งประปาสีเหลืองไหนแสดงว่าไปผิดบ้านแล้วนี่
นี่
ทั้งประปาสีเหลืองตรงไหน
โอ้จงจะสี่แยกนี้เลี้ยวซ้าย
จ้า
โอเคมันจะมีป่าป่าอ้อย
ใช่ป่าอ้อยข้างหน้าแล้วขี่มาสักพักนิดนึงก็จะเป็นซ้ายมือจะมีหมู่บ้านเป็นบ้านคุณมัน
เลี้ยว
ใช่
อ๋อโอ้ มีแต่
ไอ้แดง เอาก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่ให้บุญเนี่ย
บุกสวนยางปลูกป่าอ้อยนะครับ ว่าป่าอ้อยคือหลายแท้
เป็นหยัง
ป่าอ้อยคือหลายแท้
หลายหล่อๆบ้านข่อยมีแต่ปลาเขาสิว่าสร้างเผือกอยู่ในป่าสิ
โอ้บ่มีทุ่งนาเลย
เออมีดอก
ใช่ วัวควายคือบ่เห็น จักโต
บ่มีบ่มีง้อบ่มีควาย
โอ้
มีแต่คน
เสตีก็ไปฮอด ไปฮอดแล้วบ่
สั่งให้ข้าเจ้า
เสตีไปฮอดแคนดงแล้วบ่
หมดแล้วนี่
ไปฮอดอำเภอคงยัง
ไปแล้วจนได้ถ่ายคลิปแล้ว
รถเยอะไหมเขาได้ไลฟ์สดไหม
เยอะๆมีรถแห่ด้วยโคตรเสียดายเลย
เหรอ
มีรถแห่ด้วยอ่ะ เห็นวุ้นไหม ขี่เข้าไปเลย
โอ้ โอเค ถึงบ้านเสีย ตีแล้วครับนี่ ถึงเรียบร้อยพี่น้องฮอดแล้ว เออบุกสวนยางอีหลี เป็นว่า ถึงเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ยคุยรถดำ โอ้คือรถงามแต่ เอามาอยู่บ้านถึงบ้านเสียตีนะครับ ตีเล็ก ลมลื่นดีคักขนาด นี่ครับ มาหอดบ้านนะครับ มาแก้ระบบไฟครับพี่น้อง ระบบไฟ เดี๋ยวไว้ ชมคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านคุณกับสีหงหกเนี่ยเด้อ มาหนีบ่
มาหอดแล้ว ฮะ
มาหนีเนาะ อ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก่อน บ่มีหยังบ่มีหยังตอนรับแขก
กินก๋วยเตี๋ยวกันเด้อ